สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 23 มีนาคมค่ะ เช้านี้เราสองคนกำลังจะไปสำรวจ Acomb Farm Shop นะคะ เพื่อนบ้านเราบอกว่า เขาไปซื้อเนื้อแกะที่นี่ประจำเลย แล้วก็มีสินค้าดีๆ ในฟาร์มอ่ะ น่าสนใจเราสองคนก็เลยไปเช็คดูค่ะเพื่อนๆ Free Range Children <laughs> Be careful free range children ถึงแล้ว farm shop car park Park here มาถึงฟาร์มแล้วจริงๆ นี่ไงเจ้าของฟาร์ม น่ารัก New baby.
You'll be able to eat them soon.
Babe <laughs> Look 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 <laughs> ไปดูบรรยากาศภายในร้าน North Acomb Farm Shop กันค่ะ ก่อนเข้าไปเราก็ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศภายในร้านค่ะ บรรยากาศร้านของฟาร์มก็หน้าตาประมาณเนี้ย ในอังกฤษทุกๆที่ก็จะประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆขายของคล้ายๆกันค่ะ นี่มี rhubarb orange jam นี่ Yorkshire rhubarb strawberry jam มีแจมเยอะเลย น้ำตาลเยอะไหมอะ น้ำตาล 59 กรัมเท่ากับท้องตลาดทั่วไป ฮิวถามหา spring lamb เพราะว่าเพื่อนบ้านหนูบอกว่าที่นี่ spring lamb อร่อย ตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่ขายพวกพาย พวกพุดดิ้ง Yorkshire pudding อะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ โอ้ก็เลย ต้องเสียตังค์แล้วล่ะ หยิบตะกร้าขึ้นมาเลย ได้ชิ้นแรกอันนี้ก็คือเป็นปลา skipper ปลาลมควันนะคะ I haven't buy bacon for this week yet. I think maybe you should try.
นี่นะคะของที่ซื้อมาจาก farm shop นะคะ ยอด ประมาณ 1,090 บาทนะคะเพื่อนๆ นี่ ก็จะมีเป็นปลา kipper ลมควันนะคะ ประมาณ 117 บาท แล้วก็สำหรับอาหารเช้าฮิวก็เป็นเบคอนนะคะประมาณ 142 บาทเนาะ ให้เพื่อนๆเป็นไอเดีย มันราคาเท่าไหร่ อันนี้ เป็นเบอร์เกอร์หมูนะคะ แบบ gluten free ใส่แอปเปิลในนั้นด้วยประมาณ 302 บาทนะคะเพื่อนๆ ได้ทั้งหมดเบอร์เกอร์ 6 ชิ้น แล้วก็อันนี้ shortbread โอ้จำราคาไม่ได้อะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ประมาณ 1 ปอนด์เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้าเป็นแบบไส้กรอก กับ crust นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไส้กรอกสำหรับทำอาหารเช้าฮิลแล้วก็อันนี้ black pudding ค่ะ black pudding นี้ทำจากเลือดหมูค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ผสมกับ herb ส่วนผสมต่างๆ ก็จะกลายเป็น black pudding ส่วนผสมอาหารเช้าของฮิวค่ะ ทั้งหมดนี้ จาก farm shop เราจ่ายไป 26 ปอนด์หรือประมาณ 1,090 บาท มาตรงฝั่งนี้ค่ะ มอริสัน โอก็เลยไปมอริสันเลย เพราะว่าได้ยินว่าช่วงนี้มอริสันลดเนาะ โออยากกินแคบหมูค่ะ ก็เลยไปซื้อ ทั้งหมดนี้นะคะเพื่อนๆ ที่โอจ่ายมอริสันเนาะ 16.84 ปอนด์นะคะ ประมาณ 707 บาท ได้อะไรบ้าง ได้องุ่น ซื้อ 2 อันนี้ 3 ปอนด์ ก็ตก 2 อันนี้ 3 ปอนด์ประมาณ 126 บาทค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ว่าจะมาทำบาร์บีคิวซี่โครงหมูเนาะ มันประมาณ 4.80 ปอนด์ก็ประมาณ 202 บาท อันนี้ 210 บาทน้ำหนักมากกว่ากันนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ไว้ทำบาร์บีคิว pork rib เนาะ แล้วก็วันนี้อยากกิน spring roll ค่ะ มันเซลล์เหลือ 2 ปอนด์ประมาณ 84 บาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นหนังหมูเนาะซื้อมาว่าจะทำแคบหมู มันประมาณ 43p ก็ประมาณ 18 บาทค่ะเพื่อนๆ ถ้าหนักขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็น้อยกว่าเนาะ 33 ก็น้อยกว่า 18 บาท ถ้าหนักขึ้นมาหน่อย 42p ก็จะขึ้นเป็น 19 บาทประมาณนี้ค่ะ ประมาณ 19 บาทค่ะเพื่อนๆ ซื้อมา 5 แพ็คเลย ทำแล้วก็แช่แข็งเอาไว้ เนี่ยค่ะช้อปปิ้งเล็กๆ โออยากไปเช็คที่ farm shop ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนบ้านโอบอกว่าที่นี่มี spring lamb อร่อยมาก แต่ปรากฏว่าฟาร์มเขาบอกว่า lamb มันเพิ่งเกิดค่ะ ก็คือแกะน้อยมันเพิ่งเกิด เนื้อ spring lamb โอเพิ่งรู้นะเพื่อนๆว่าเนื้อแกะที่เรากินในสเต็กเนื้อแกะนะมันเป็นแกะที่ไม่ได้โตเต็มวัยนะ มันยังเป็นแกะหนุ่มแกะสาว แล้วก็ไอ้ spring lamb ที่กำลังจะออกเนี่ยมันจะเป็น อาหารแบบแนว season เนาะตามฤดูกาลมันก็คือเนื้อแกะน้อยค่ะเพื่อนๆ เหมือนคนอีสานเราก็กินน้องวัวน่ะ กินวัวน้อยอะเนาะ อยู่ที่นี่เขาก็กินน้องแกะ กินแกะน้อยๆ เกิดมาได้ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนเองก็มาทำเนื้อแกะ spring lamb ค่ะเพื่อนๆ เห็นเพื่อนบ้านบอกว่าที่นี่ฟาร์มนี้อร่อย เราก็เลยว่าจะลองชิมดูค่ะ ไปดูหน้าแกะเมื่อเช้านี้เราก็สงสาร แต่เนาะเขาเกิดมาเพื่อให้เรากินเนาะ มันเป็นวัฏจักรเนาะของอาหาร จอร์ดมานั่งรอทิกิ <laughs> อ้วนน่ารักจังเลยอ่ะ น่ากอดมากเลย ตัวใหญ่อ้วนตุ๊บปุ๊ก
To roll out laptops across
ดินเนอร์วันนี้ตอน 5 โมง เย็นจะ5 โมง
as many kids as we could.
ครึ่งละ
And that's why,
เป็นอันนี้ค่ะ ไก่ผัดขิง
in addition to the work that Gavin Williamson is doing,
อร่อยไหมเบ๊บ
It's spoiled.
Sir Kevin Collins
What?
is the Education
Dinner is spoiled.
Spoiled by what?
Recovery
Boris.
Commissioner, who is
<laughs>
Ruining my dinner.
leading that work.
ตามด้วยองุ่นชีส แล้วก็ไวน์ขาว วันนี้วันพุธที่ 24 มีนาคม ฮิวกำลังจะปั่นจักรยานไปเข้าเมืองเฮกแซม Which is we normally drive the car there for 17 minutes.
Yes.
Let
And we're not going straight.
Don't forget to count how many minutes you take.
We're not going straight, we're going round about.
Yeah.
Yeah. The Ken's route, which is always longer.
Well,
It's cold.
Hugh, fighting, fighting, baby. You are 72, can 77, he can manage. You can too. You have e-bike.
Oh, I can get there. It's just the cold.
See you. ส้มตำขนมจีนไข่ต้มค่ะ ตอนเที่ยง 20 นะคะ แล้วก็ดูข่าวใส่ไข่ไปด้วย เอ๊ะร้องทำไมลูก เอ๊ะ เอา แมวนี่
I got a gift for you. I got you a Bakewell tart.
Bakewell tart นะ ฮะ
Yeah, I got you some Guinness cake. And they didn't have their normal but charcoal cheese. Chocolate cheese.
Thank you.
See that happens. Not too cold. Pleasant.
อาหารเช้าของฮิวหลังจากไปออกกำลังกายมา อ่ะ breakfast.
Wow, thank you so much. You're a wonderful wife.
Thank you for inviting me to your home. Cheers.
Yes. อะไร Baby,
Yes.
you said I'm fat. But how come you keep buying me cake and sweet thing?
Because you like them. You want to be happy. I want you to be happy more than anything, darling.
เรื่องลบๆ คือแบบคนผ่าตรงผ่าตัด บางคนเขาก็ได้กำลังใจที่ดีจาก และสุดท้ายคือตอนที่แย่ๆอยู่พอมาเสพงานเราแค่ขับรถมาดูหน้าหมู่บ้านเราแค่เนี้ยเขาก็happy แล้วก็กลายเป็นดีขึ้นอย่างเงี้ยเสพเรา
What? Bird? Where's bird, bird? Bird, bird, bird? อาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นต้มจับฉ่ายค่ะ ตอน6 โมงจะครึ่งนะคะ ดูข่าว BBC News ไปด้วยค่ะ